สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมวิทย์สิทธิเวคินนะครับก็เป็น host แล้วก็เป็นเจ้าของเสียงของรายการประวัติศาสตร์ 8 นาทีนะครับรายการเราดำเนินมาตอนนี้กว่า 130 episode เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นหน้าเห็นตาสักนิดหนึ่งเพราะว่าน้องๆบอกว่าเฮียเปิดหน้าหน่อยก็ได้ที่ผ่านมาเดี๋ยวคนคิดว่าเป็นเสียง AI มีตัวตนนะครับยังไงก็ตามครับถึงเวลาแล้วที่รายการอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มันดูแล้วมันสดใสดูแล้วเร้าใจมากขึ้นกันด้วยนะครับแต่ไงก็ตามครับรายการนี้ต้องบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยใจเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมารายการก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าชุมชนของคนที่รักและชอบประวัติศาสตร์ครับทำให้รายการนี้มีอรรถรสเยอะมากบางคนบอกว่าฟังรายการก็ส่วนหนึ่งแต่การอ่านคอมเมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับข้อมูลเพิ่มเติมแนวคิดมุมคิดต่างๆนี้ทำให้รายการนี้เป็นชุมชนของคนรักประวัติศาสตร์กันด้วยนะครับและถ้าเกิดท่านใดก็ตามนะครับบอกว่าเรามีความสนใจอยากจะรู้ประวัติศาสตร์ส่วนนี้หรือว่าอยากจะรู้ในช่วงเวลาแบบนี้มีข้อเสนอแนะบอกกันมาได้นะครับผมเองแล้วก็ทีมงานจะพยายามที่จะไปหาข้อมูลมาแล้วมาเรียบเรียงข้อมูลมาเป็นอีกตอนใหม่ๆนะครับของประวัติศาสตร์ 8 นาทีกันด้วยครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้นะครับจะพาไปสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเป็นการรวบรวมประวัติศาสตร์เอาไว้ 2 ล้านปีท่านจะถามว่า เป็นที่ไหนเหรอเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หรือเปล่า 2 ล้านปีไม่ใช่นะครับที่แห่งนี้ครับ 2 ล้านปีเพราะว่ามีวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์รวมกัน 8 ล้านชิ้นและแต่ละชิ้นเมื่อเอาเวลาออกมาคำนวณแล้วจะมีชีวิตประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 2 ล้านปี ผมกำลังหมายถึง British Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์แห่งอังกฤษนั่นแหละครับ แน่นอนที่สุดนะครับว่าการขยายอำนาจของจักรวรรดิบริติชหรือว่า British Empire นั้นซึ่งกินพื้นที่1ใน 4 ของทั่วโลกทำให้พวกเขานั้นมีการใช้กำลังเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆพื้นที่ใดที่มีของที่มีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ก็จะขนย้ายกลับมาที่ลอนดอนและเก็บรักษาเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้รวมถึงพิพิธภัณฑ์อีกหลายแห่งในอังกฤษกันด้วยประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของ British Museum ในมิติทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับชิ้นงานทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ รวมถึงอีกส่วนหนึ่งพลาดไม่ได้ครับความพยายามของประเทศเจ้าของอารยธรรมที่ต้องการที่จะทวงวัตถุโบราณเหล่านี้คืนกลับไปสู่บ้านเกิดของตัวเองรวมถึงท่าทีครับของ British Museum ว่ามีมุมมองต่อจุดนั้นอย่างไรกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเรามองเรื่องของ British Museum ครับก็จะต้องมองไปสู่จุดกำเนิดของ British Empire หรือว่าจักรวรรดิ British กันด้วยนะครับจริงๆแล้วถ้ามองไปแล้วจุดเริ่มต้นน่าจะเป็นปีที่กองทัพเรือของอังกฤษนั้นสามารถเอาชนะกองเรือของสเปนที่เรียกว่า Spanish Armada ได้ในปี 1588 ก็คือปลายรัชสมัยของพระราชินีเอลิซาเบธที่ 1 ของราชวงศ์ทิวเดอร์ ถ้าท่านอาจจะคิดภาพไม่ออกนะครับ ปี 1588 ก็คือ 2 ปีก่อนหน้าการทำยุทธหัตถีของพระนเรศวรมหาราชเหนือพระมหาอุปราชาของตองอูนั่นแหละครับ ในช่วงกรอบเวลานั้นเป็นจุดเริ่มต้นครับของจักรวรรดิบริติชที่ได้มีการขยายอำนาจทางกองทัพเรือ มีการขยายเส้นทางทางการค้ารวมถึงการทหารและการเข้าไปบุกรุกพื้นที่ต่างๆ ในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดินิยมอังกฤษหรือบริติชแห่งนี้กันด้วย ความพ่ายแพ้ของกองเรือสเปนหรือว่า Spanish Armada นั่นเองนะครับเป็นการที่ทำให้อังกฤษนั้นเดินทางทางเรือไปได้อย่างพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการเข้าสู่ช่องแคบยิบรอลตาร์เข้าไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เข้าพื้นที่การปกครองของออตโตมัน เช่น เข้าสู่กรีซ เข้าสู่อียิปต์ จากนั้นพวกเขาสามารถลงใต้อ้อมแหลมกูดโฮปเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียได้อย่างสะดวกด้วย เพราะไม่มีใครคอยมาปิดทางอย่างสเปนอีกต่อไปแล้ว ซึ่งตรงนั้นเองทำให้พวกเขาเข้าไปครอบครองบางส่วนของแอฟริกา เข้าไปสู่ซีกโลกตะวันออกได้อย่างสะดวกมากขึ้น และแน่นอนที่สุดนะครับว่าไฮไลท์ของพวกเขาคือการเข้าไปครอบครองอินเดียในนามของบริษัท British East India ในศตวรรษที่ 18 19 ก่อนที่จะกลายมาเป็น Crown Colony หรือว่าเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดินิยม British ในนามของ British Raj ด้วยความที่ยุโรปครับรวมถึงอังกฤษด้วยเป็นชาติที่มีความหลงใหลในวัฒนธรรมและอารยธรรม ครั้งใดก็ตามที่พวกเขาเดินทางเพื่อขยายอิทธิพลทางการค้าและการทหาร พวกเขาไม่ได้เอาไปแต่เพียงแสนยานุภาพและกำลังพลทางทหารนะครับ แต่ว่าจะเอานักสำรวจหรือ explorer รวมถึงนักโบราณคดี archaeologist เดินทางไปด้วยเสมอครับ น่าสนใจว่าแม้ว่าพวกเขาจะเป็นชาติที่สามารถยึดครองพื้นที่อื่นได้โดยง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีและน่าทึ่งไม่แพ้กัน คือการศึกษาหาความรู้ในเชิงลึก ในทุกๆพื้นที่ที่พวกเขาเดินทางไป แม้ว่าพื้นที่ดังกล่าวจะถูกมองว่ามีอารยธรรมด้อยกว่าพวกเขาก็ตามแต่ อีกหนึ่งวัตถุประสงค์ครับก็คือการขุดเอาวัตถุโบราณ วัตถุล้ำค่าไปเป็นของตัวเองนั่นแหละครับ วัตถุบางชิ้นถูกขุดขึ้นมาในนามส่วนตัวของบรรดานักบริหารกิจการอาณานิคม หลายท่านจะถามว่าอาชีพนี้มันมีด้วยเหรอวะ มีนะครับ อาชีพนั้นในสมัยก่อนเรียกว่า colonial administrator หรือนักบริหารกิจการอาณานิคม บ้างก็เป็นทหาร บ้างก็เป็นพลเรือนนะครับ ซึ่งไปยังพื้นที่ต่างๆแล้ว ขุดค้นออกมาเป็นของส่วนตัวบ้างก็มี จากนั้นหาวิธีการในการลำเลียงขนส่งกลับมาที่อังกฤษ บางชิ้นก็กลายเป็นสมบัติประจำตระกูล แต่ส่วนใหญ่แล้วในที่สุดก็จะมารวมกันละครับ ที่พิพิธภัณฑ์ต่างๆที่ลอนดอนสองแห่งหลักๆเลยก็คือ British Museum ที่ Russell Square อีกที่หนึ่งก็คือ Victoria and Albert Museums ซึ่งอยู่ที่บริเวณ Sloane Street ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าวัตถุล้ำค่าที่พวกเขาได้มาจากการขยายจักรวรรดินิยมนั้น เราไปดูกันครับว่า British Museum นั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่และอย่างไรกันบ้าง อย่างที่บอกนะครับว่าจุดเริ่มต้นของ British Empire ปี 1588 ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่อังกฤษได้รู้แล้วว่า การมีความรู้ในพื้นที่ต่างๆ การเข้าใจอารยธรรม วัฒนธรรม ของพื้นที่ต่างๆ ที่พวกเขาไปปกครองนั้น มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และพวกเขาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เรื่องของวัฒนธรรม อารยธรรม วิถีชีวิตของกลุ่มประเทศเหล่านั้นกันด้วย นอกเหนือไปจากที่พวกเขาจะมี British Library หรือว่าห้องสมุดแห่งอังกฤษแล้ว พวกเขายังได้ใช้พื้นที่ใกล้ ๆ กันครับ ในการตั้ง British Museum เป็นการเก็บรักษาเอาไว้ซึ่งวัตถุโบราณซึ่งพวกเขานั้นได้มาจากพื้นที่ต่างๆ กันด้วย อายุของ British Museum จากวันนั้นสู่วันนี้ อายุยืนยาวกว่ากรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนะครับ กรุงเทพของเรากรุงรัตนโกสินทร์ตอนนี้ 240 ปี British Museum นั้นมีอายุ 258 ปีในปี 2022 นี้ กล่าวคือเขาตั้ง British Museum ในปีท้ายๆแหละครับของราชอาณาจักรอยุธยากันด้วย ถ้าเกิดว่าถามว่าตรงกับรัชสมัยใดนะครับของอังกฤษก็คือตรงกับสมัยพระเจ้าจอร์จที่ 2 แห่งราชวงศ์ฮันโนเวอร์นั่นแหละครับ อย่างที่เรียนไว้นะครับว่าวัตถุล้ำค่าที่นี่มี 8 ล้านชิ้น นับอายุรวมกันได้ประมาณอารยธรรมโลก 2 ล้านปี ทีนี้คงไล่เลียงทั้งหมดไม่ได้ เราไปไล่เลียงนะครับ ชิ้นสำคัญสำคัญกันบ้างครับว่า ชิ้นสำคัญสำคัญนั้นมีที่มาอย่างไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานคอลเลกชันกรีกยุคคลาสสิก อียิปต์โบราณ อินเดีย จีน และแอฟริกาครับ ใครก็ตามที่ไปที่ British Museum ครับ จะเห็นโถงใหญ่มหาศาลตกแต่งด้วยหินอ่อน โถงนั้นมีชื่อว่า Duveen Gallery จะพบว่าสถาปัตยกรรมหินแกะสลักของกรีก เรียงรายอยู่เป็นขนาดใหญ่มโหฬาร สถาปัตยกรรมหินแกะสลักนั้น มีความยาว 75 เมตร หรือประมาณ 250 ฟุตครับ ใหญ่ยักษ์อลังการ ทั้งหมดเป็นฝีมือของอัครศิลปินโลกอย่างฟิดิอุส งานหินสลักชิ้นนี้ไม่ใช่แต่เพียงความงดงาม แต่ยังเป็นขนาดใหญ่ที่ต้องถามว่าอังกฤษไปขนวัตถุโบราณจากวิหารพาเทนอนมาได้อย่างไร เพราะทั้งขนาดที่ใหญ่โต รวมถึงแน่นอนว่าเจ้าของอารยธรรมเองก็คงจะต้องปกป้องสุดกำลัง เพื่อที่จะรักษาอารยธรรมของตัวเองเอาไว้ หินนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Parthenon Marbles ก็คือหินอ่อนครับที่ทำการประดับวิหารพาเทนอน ซึ่งอยู่ที่อะครอโพลิสอันเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของกรีกโบราณ แต่เรียกแบบอังกฤษอังกฤษครับว่า Elgin Marbles หรือหินอ่อนของเอลกิน ถามว่าแล้วเจ้าเอลกินนี้มันมีชื่อมาจากไหนนะครับ เอลกินนี้เป็นชื่อของเอกอัครราชทูตข้าหลวงใหญ่ผู้มีอำนาจเต็มของจักรวรรดิบริติชในจักรวรรดิออตโตมัน ที่มีชื่อจริงว่าโทมัสบรูซหรือว่ามีบรรดาศักดิ์ว่า Earl of Elgin ที่ 7 โทมัสบรูซหรือ Earl of Elgin ที่ 7 คนนี้แหละครับ เป็นคนที่สั่งให้คนงานและนายช่างนั้นไปเคลื่อนย้ายประติมากรรมหินอ่อนขนาดมหึมานี้ออกมาจากแหล่งกำเนิดแล้วเคลื่อนย้ายมาที่บ้านตัวเอง ที่สหราชอาณาจักร ประเด็นคือเป็นทูตอังกฤษที่ออตโตมัน แล้วขนหินอ่อนจากกรีซเข้ามาจนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของ British Museum ได้อย่างไร ถอยกลับไปก่อนครับประติมากรรมหินแกะสลักนี้เดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของวิหารพาเทนอนครับของกรีกสร้างขึ้นก็ประมาณสัก 500 ปีก่อนคริสตกาลว่าง่ายๆนะครับก็คือประมาณ 2,500 ปีที่แล้วครับ จากนั้นในปี 1422 ครับก่อนที่ชาวออตโตมันจะพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิล พวกเขาพิชิตกรีซและกรีซจึงตกเป็นเอยาเลตหรือว่ารัฐบริวารของออตโตมัน ที่เรียกกันว่าออตโตมันกรีซ ทำให้พื้นที่ที่ในปัจจุบันคือกรุงเอเธนส์ในเวลานั้นครับตกอยู่ภายใต้เขตปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน ในช่วงสงครามออตโตมันเวนิสครั้งที่ 6 ถ้าใครดูแผนที่จะเห็นนะครับว่าเวนิสซึ่งถือได้ว่าเป็นสาธารณรัฐในคาบสมุทรอิตาลีที่มีความเข้มแข็งทางเรือมากมีการประกาศสงครามกับผู้รุกรานออตโตมันเนี่ยหลายครั้งและในครั้งที่ 6 ครับอยู่ระหว่างปี 1684 ถึง 1699 พื้นที่พาเทนอนแห่งนี้ถูกกองทัพออตโตมันใช้เป็นพื้นที่ในการเก็บดินระเบิดครับ จึงกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์เป้าหมายการโจมตีของกองทัพสาธารณรัฐเวนิสที่มีการยิงปืนใหญ่จากยอดเนินเขาฟิลิปปัปปุสและทำให้วิหารแห่งนี้ถูกทำลายไปบางส่วน ออตโตมันเองครับไม่ได้มองว่าพาเทนอนเป็นอารยธรรมที่ล้ำค่าเป็นมรดกโลกจึงไม่ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อะไรเลย จวบจนกระทั่งโทมัสบรูซเอิร์ลออฟเอลกินที่ 7 เดินทางมาพบในปี 1810 จึงได้มีการส่งนายช่างเข้าไปสกัดประติมากรรมที่สวยงามนั้นออกมาจากตัววิหาร ใช้เวลา 2 ปีในปี 1810 ถึงปี 1812 แรกทีเดียวครับ เขาไม่อยากที่จะจ่ายเงินก้อนนี้ในการนำเอาหินแกะสลักนี้กลับมาสู่อังกฤษ จึงได้มีการปรึกษากับรัฐสภาที่อังกฤษว่า ขอให้รัฐบาลลอนดอนเป็นผู้จ่ายเงิน เพื่อที่จะนำเอาหินเหล่านี้มาศึกษาอารยธรรมกรีกต่อไปแต่ทางลอนดอนปฏิเสธครับเพราะมองว่าไม่เห็นความสำคัญ จึงได้มีการร้องขอเป็นครั้งที่2ของงบประมาณในการที่จะวาดลวดลายและแบบต่างๆเพื่อมาศึกษารัฐบาลอังกฤษก็ยังไม่เห็นความสำคัญอยู่ดี โดยความที่ตัวเขาเองครับเป็นผู้ที่ชื่นชอบหินสลักนี้เป็นพิเศษจึงได้มีการตัดสินใจที่จะสกัดออกมาและเอามาเป็นสมบัติส่วนตัว ออกเงิน 74,000 ปอนด์สเตอร์ลิงท่านอาจจะถามว่าแล้วเป็นเงินปอนด์ปัจจุบันเท่าไหร่ 4.7 ล้านปอนด์ครับก็โดยประมาณสัก 250 ล้านบาทในปัจจุบันละครับเป็นค่าแกะสลักหินกลุ่มนี้ออกมาและขนย้ายกลับมาที่บ้านของตัวเองที่ดันเฟิร์มไลน์สกอตแลนด์ สำหรับประติมากรนายช่างที่เข้ามาช่วยในการสกัดหินออกมาจากตัวอาคารก็คือโจวานนี่ ลิเซียรี ซึ่งเป็นอดีตศิลปินในราชสำนักนโปเลียนแหละครับจากนั้นนำส่งกลับมาทางเมดิเตอร์เรเนียนแวะท่าพักที่มอลตาซึ่งในเวลานั้นเป็นดินแดนในอารักขาของอังกฤษหรือ British Protectorate ก่อนที่จะขนกลับมาที่ดันเฟิร์มไลน์ในสกอตแลนด์ ด้วยความที่ต้นทุนนั้นสูงมากถึง 74,000 ปอนด์ครับทำให้ในที่สุดเขาจึงจำเป็นต้องยอมเสนอขายให้กับ British Museum ด้วยมูลค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของต้นทุนที่เขาแกะสลักออกมา กล่าวคือเพียงแค่ 35,000 ปอนด์ และจากวันนั้น หินกลุ่มนี้ Elgin Marbles หรือ Parthenon Marbles ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นคอลเลกชันสำคัญในพิพิธภัณฑ์แห่งอังกฤษ แต่แน่นอนล่ะครับว่า กรีซเองครับประกาศเอกราชจากออตโตมันได้ในปี 1832 และพวกเขาก็ทวงคืนสมบัติของชาติจากรัฐบาลอังกฤษจากวันนั้นสู่วันนี้ อีกหนึ่งคอลเลกชันที่เป็นไฮไลท์นะครับและพูดถึงกันค่อนข้างเยอะก็คือจะเป็นแผ่นสำริดครับจำนวนประมาณ100กว่าชิ้นด้วยกัน สิ่งนั้นเรียกกันว่า Benin Bronze ครับสันฐานของเขาเนี่ยก็จะเป็นบรอนซ์หรือว่าสำริดซึ่งได้มีการแกะสลักและมีการขึ้นรูปเอาไว้เป็นกราฟิกต่างๆนะครับมากมายทีเดียว ชื่อ Benin Bronze ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามาจากพื้นที่เบนิน นั่นก็คือเป็นพื้นที่บางส่วนของไนจีเรียในปัจจุบันนะครับเป็นแผ่นทองสำริดเบื้องต้นทีเดียวเนี่ยมีเป็นหลักพันชิ้นนะครับเป็นเครื่องประดับพระราชวังของราชอาณาจักรเบนินนะครับซึ่งถูกหล่อขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 นะครับจวบจนในปี 1897 ครับเกิดเหตุการณ์ที่ทางอังกฤษนั้นได้มีการบุกเข้าไปอย่างไนจีเรียนะครับแล้วไปยึดพื้นที่เดิมของอาณาจักรเบนิน นอกเหนือไปจากที่จะได้ทรัพยากรธรรมชาติมากมายมหาศาลแน่นอนนะครับเวลาคนอังกฤษไปแอฟริกาท่านนึกถึงอะไรครับ งาช้างครับแต่ยังได้เข้าไปยังพื้นที่ของราชวังเดิมนะครับก็คือราชวังเบนินและนำเอาสิ่งนี้ Benin Bronze นั้นกลับมาสู่อังกฤษและเข้าไปเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของ British Museum ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของ British Museum อีกด้วยซึ่งณเวลานี้ครับถึงแม้ว่าแผ่นสำริดเหล่านี้จะมีเป็นหลักพันครับแต่อังกฤษเคลมว่าได้นำมาประมาณสัก200และกว่า100นั้นอยู่ในอังกฤษในขณะที่ส่วนที่เหลือนั้นกระจายไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลายที่ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ในเยอรมันพิพิธภัณฑ์ในสหรัฐอเมริกาก็ดี และพูดถึงอังกฤษครับต้องนึกถึงเพชรยอดมงกุฎหรือว่า Crown Jewel ของ British Empire และนั่นก็คืออินเดียนั่นเองคอลเลกชันของอินเดียก็ถือว่ามีมากมายมหาศาลแต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ครับคือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าหินอ่อน Amaravati Marbles จริงๆแล้วด้วยสันฐานครับใครไปเห็นจะบอกนี่ไม่ใช่หินอ่อนนะครับแต่ด้วยรูปลักษณ์ของเขาแล้วเนี่ยด้วยสันฐานเขาเนี่ยเขาเป็นหินทรายหรือว่า limestone นะครับมีทั้งหมด120 ชิ้นและถูกนำเข้ามาในอังกฤษในปี 1880 เป็นรูปแกะสลักนะครับซึ่งเป็นช่วงของการกำเนิดของเจ้าชายสิทธัตถะรวมถึงชาติปางต่างๆของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะกำเนิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งถือได้ว่าเป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธองค์กันด้วย นอกจากนี้เรายังจะได้เห็นนะครับรูปหล่อสำริดของอินเดียที่เขาเรียกกันว่า Śiva Natarāja อันเป็นรูปนะครับหล่อของพระศิวะในยามที่มีการเต้นรำพร้อมกับมีวงแหวนแห่งไฟล้อมรอบอีกด้วย นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ British Museum นะครับ ยังมีวัตถุที่มีค่าอีกหลายชิ้นครับ เช่น Tipu Tigers ที่ถูกส่งไปยัง Victoria and Albert Museum ของจีนเองครับใน British Museum นั้นมีอยู่ 7,000 ชิ้น และเชื่อกันนะครับว่า 7,000 ชิ้นเหล่านั้นมีส่วนหนึ่งใหญ่ ๆ เลย ซึ่งได้มาจากช่วงที่กองทัพอังกฤษนั้นเข้าไปบุกที่พระราชวังฤดูร้อนเดิม ของราชวงศ์ต้าชิง นั่นก็คือหยวนหมิงหยวน แต่ว่านอกเหนือไปจากคอลเลกชันต่างๆนะครับ อีกหนึ่งคอลเลกชันที่ถือได้ว่าเป็นจุดดึงดูดของ British Museum นั่นก็คือคอลเลกชันที่เป็นอียิปต์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมหินแกรนิต ประติมากรรมหินอ่อน รวมถึงมัมมี่อีกจำนวนมากมายกันด้วยครับ ทั้งนี้หลายท่านอาจจะถามนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชาติที่เข้าไปบุกอียิปต์ก่อนเลยจริง ๆ ก็คือฝรั่งเศส ในยุคที่นโปเลียนนั้นเป็นกงสุลใหญ่ของฝรั่งเศสได้มีการบุกเข้าไปที่อเล็กซานเดรีย ล่องตามแม่น้ำไนล์นะครับ จากนั้นก็ได้ไปมีการขุดพบวัตถุโบราณจำนวนมากมาย รวมถึง Rosetta Stone แล้วก็หินสลักนะครับเป็นภาพของรามิเซสที่ 2 อีกด้วย แต่เหตุไฉนถึงได้ไปตกอยู่ในมือของชาวอังกฤษ และอยู่ใน British Museum จวบจนปัจจุบันคำตอบเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าในยุคที่อังกฤษและฝรั่งเศสนั้นมีการแข่งบารมีกันในการขยายอำนาจกันด้วยนั้น นโปเลียนครับบุกเข้าไปที่อียิปต์กันก่อนด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้วในการต่อสู้กันด้วยกองทัพเรือก็คือ Battle of the Nile นั้น พวกเขาพ่ายแพ้ต่อกองทัพเรือของโฮราโชเนลสันซึ่งเป็นจอมทัพเรือในขณะนั้น และสามารถที่จะนำวัตถุโบราณหลายชิ้น ซึ่งนโปเลียนและกองทัพของเขานำเอามาจากแหล่งมากลายเป็นของจักรวรรดิบริติชได้ด้วย ชิ้นสำคัญครับก็คือ Rosetta Stone ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เคยคุยใน episode ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าในเรื่องของ Rosetta Stone ในตอนที่เราพูดถึงรามิเซสที่ 2 ครับ Rosetta Stone นั้นจริง ๆ แล้วค้นพบเบื้องต้นเลยคือนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วตกเป็นของอังกฤษ สำหรับ Rosetta Stone นั้นเป็นหินที่มีการแกะสลักอักษรฮีโรกลิฟิกน้ำหนัก 700 กิโลกรัม ฝรั่งเศสขุดพบก่อนครับ ระหว่างที่กำลังจะขนไปปารีสโดนกองทัพอังกฤษแย่งชิงไปที่สงครามแห่งอเล็กซานเดรีย อีกส่วนหนึ่งครับก็คือประติมากรรมสูง 2.7 เมตร น้ำหนัก 7 ตันที่ฝรั่งเศสนั้น ค้นพบก่อนนั่นก็คือหินแกะสลักของฟาโรห์รามิเซสที่ 2 มีชื่อเป็นภาษาฝรั่งว่า Younger Memnon ฝรั่งเศสหาวิธีการในการที่จะเคลื่อนย้ายหินสลักนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักของเขา 7 ตัน การล่องเรือของแม่น้ำไนล์เนี่ยจากใต้ขึ้นเหนือไปยังเมดิเตอร์เรเนียนนั้น ต้องใช้วิศวกรรมขั้นสูงทำให้พวกเขาจำเป็นต้องทิ้ง Younger Memnon เอาไว้ที่อียิปต์จนกระทั่งอังกฤษครับ โดยแฮร์รี่ซอลส์ได้มีการจ้างนายช่างอิตาเลียนโจวานนี่เบลโซนีใช้หลักวิศวกรรมในการยกมันขึ้นมา และนำมาสู่ลอนดอนได้สำเร็จ ยังมีอีกหนึ่งชิ้นสำคัญครับใน British Museum นั่นก็คือพระเศียรของฟาโรห์อาเมนโฮเตปที่ 3 ซึ่งเขาเรียกกันว่าอาเมนโฮเตป Granite Sculpture นะครับ ซึ่งมีอายุกว่า 3,000 ปี กล่าวคือถูกแกะสลักขึ้นในปี 1370 ก่อนคริสตกาล 3,300 กว่าปีที่แล้วนะครับ มีความสูงถึง2เมตร90 เซนติเมตร น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงมหาศาลมากๆ โจวานนี่ เบลโซนี เป็นผู้ควบคุมงานในการเคลื่อนย้ายหินก้อนนี้ก็คือ Amenhotep's Granite Sculpture ในปี 1817 ใช้เวลา 8 วันในการเคลื่อนย้ายเพียงแค่ 1 ไมล์หรือ 1.6 กิโลเมตร ลองจินตนาการดูนะครับว่า พวกเขาใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าที่จะเข้าสู่เรือใหญ่ที่ปากแม่น้ำไนล์ที่บริเวณเมืองอเล็กซานเดรียได้ แต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นนะครับ พวกเขายังได้มีการนำเอามัมมี่ไม่ว่าจะเป็นมัมมี่คนหรือมัมมี่สัตว์ โดยเฉพาะมัมมี่แมว กลับมายังอังกฤษอีกจำนวนทั้งหมด 140 มัมมี่ด้วยกันครับ แต่แน่นอนครับว่าหลังจากที่สหราชอาณาจักรนั้นสิ้นสภาพของการเป็นจักรวรรดิบริติชหรือ British Empire หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วนะครับ บรรดาประเทศเจ้าของอารยธรรมเหล่านี้ครับ เริ่มต้นส่งเสียงเรียกร้องครับ ขอให้รัฐบาลอังกฤษนั้นนำส่งคอลเลกชันของวัตถุโบราณเหล่านี้กลับไปสู่ประเทศบ้านเกิดกันด้วย เพราะแน่นอนว่าหลายชิ้นหรือจำนวนมากทีเดียว ที่จักรวรรดิอังกฤษนั้นไปปล้นสะดมและไปชิงเอามาจากเจ้าของอารยธรรม ซึ่งกระบวนการในการทวงคืนวัตถุโบราณกลับคืนสู่ประเทศต้นทางเขาเรียกกันว่า Repatriation เราไปดูกันที่ไนจีเรียกันก่อนเพราะมีความพยายามในการที่จะทวงคืนนะครับ Benin Bronze กลับสู่ประเทศของเขากันด้วย ซึ่งทางอังกฤษเองยินดีที่จะคืนให้แต่เพียงบางส่วนเท่านั้น บางส่วนยังถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของอังกฤษก็คือ British Museum จีนเองมีวิธีการในการที่จะทำ repatriate คือดึงวัตถุโบราณกลับคืนสู่บ้านตัวเอง โดยวิธีการให้เศรษฐีของจีนเองนั้นเข้าไปประมูลเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงออกซึ่งความรักชาติ และการถือกำเนิดใหม่ของจีนในฐานะที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจกันด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งซึ่งยังคงมีการประมูลกันอย่างต่อเนื่อง ก็คือหัวนักษัตริย์ 12 หัว ภายในพระราชวังหยวนหมิงหยวน ซึ่งในปัจจุบันนี้จีนสามารถตามกลับมาได้แล้ว 7 หัว และไม่น่าเชื่อนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นชาวอังกฤษ กองทัพอังกฤษที่บุกเข้าไปนำเอาเศียรเหล่านั้นออกมาจากพระราชวังหยวนหมิงหยวน แต่กลายเป็นว่าหัวเกือบทั้งหมดนั้นตกอยู่ภายในมือของพ่อค้าและนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสสำหรับกรีซเองครับเจ้าของ Parthenon Marbles พวกเขาเองมีแนวความคิดในการที่จะเอาวัตถุโบราณ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของพาเทนอนนั้น กลับเข้ามาและนำเอากลับไปไว้ที่เดิมที่วิหารพาเทนอนที่อะครอโปลิสในกรุงเอเธนส์กันด้วย นับตั้งแต่ปี 1832 พวกเขาเรียกร้องมาโดยตลอด และอยากที่จะได้วัตถุโบราณเหล่านี้กลับมา และเรียกร้องให้อังกฤษคืน Parthenon Marbles หรือว่า Elgin Marbles คืนตลอดเวลา จวบจนกระทั่งปี 2014 ครับยูเนสโกอาสาเป็นคนกลางให้กรีซคุยกับอังกฤษ แต่อังกฤษนั้นปฏิเสธครับ แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันครับที่นายกรัฐมนตรีของกรีซก็คือคิริยาคอสมิสโตตาคิส ครั้งใดก็ตามนะครับที่เจอนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษก็จะบอกว่าบอริสเมื่อไหร่คุณจะคืนหินอ่อนพวกนี้กลับคืนให้เรา แน่นอนครับไม่มีคำตอบ เพราะอังกฤษนั้นไม่คืนครับ ทาง British Museum เองนะครับได้มีการแสดงจุดยืนชัดเจนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับว่าปฏิเสธที่จะคืน Elgin Marbles ให้กับกรีซมีการแถลงการออกมาอย่างเป็นทางการเสมอๆนะครับบอกว่า หินอ่อนพาเทนอนเหล่านี้ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญ ในการที่จะเชื่อมโยงอารยธรรมโลกเอาไว้ด้วยกันอารยธรรมอันเป็นมรดกโลกเหล่านี้ควรที่จะได้รับการแบ่งปัน มากเกินกว่าที่จะถูกจำกัดเอาไว้ด้วยขอบเขตทางการเมืองของประเทศใดประเทศหนึ่ง ใครก็ตามครับที่ไปที่ British Museum จะได้พบกับวลีที่มีความหมายในเชิงแบบนี้นะครับว่า วัตถุล้ำค่าแบบนี้ถ้าอยู่ในพื้นที่แหล่งกำเนิดของมัน อาจจะไม่เคยถูกค้นพบ และไม่เคยได้รับการรักษาให้คู่ควรกับมูลค่าของพวกเขา และจักรวรรดิบริติชนี่แหละครับได้นำเอาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ดูแลให้มีสภาพดี คู่ควรกันกับการเป็นมรดกของโลก ทำให้คนทั้งโลกได้เดินทางมาและได้มาชื่นชม ในด้านหนึ่งครับการนำมาซึ่งวัตถุมีค่าเหล่านี้คือการปล้นชิงไปจากประเทศผู้ถูกรุกราน แต่ก็ยอมรับนะครับว่าถ้าไม่มีนักโบราณคดีเหล่านี้ถ้าไม่มีทีมนักสำรวจเหล่านี้ถ้าไม่มีความพยายามในการที่จะดูแลปฏิสังขรณ์วัตถุมีค่าเหล่านี้โลกอาจจะไม่ได้เคยเห็นวัตถุโบราณเหล่านี้ ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้เรียนรู้อารยธรรมที่ฝังอยู่ใต้ดิน หรือสิ่งเหล่านี้อาจจะถูกปล่อยปละละเลยให้อยู่ใต้ดินไปตลอดเป็นเพียงแค่ก้อนหินอีกก้อนหนึ่งบนโลกนี้ก็ได้ แต่ในฐานะของผู้ที่รักชอบประวัติศาสตร์ครับการศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นโบราณคดีประวัติศาสตร์การสำรวจมันทำให้เราได้มีความตระหนักถึงคุณค่า ของประวัติศาสตร์อารยธรรมมรดกโลกวัตถุโบราณอันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราต่อยอดภูมิปัญญาของพวกเราต่อไปในอนาคตครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.